สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เคารพทุกๆท่านนะครับวันนี้ 93 News นะครับจัดพิเศษเลยทีเดียวนะครับนำท่านผู้ชมมานอกสถานที่นะครับเรามากันที่นี่นะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลานะครับเข้ามาปั๊บก็จะเห็นเลยว่าที่นี่เป็นศูนย์ราชการสะดวกนะครับ Government Easy Contact Center นะครับของ DLT สงขลานะครับหรือ Department of Land Transport นั่นเองนะครับอยู่ที่ถนนเกาะยอซึ่งหลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันดีนะครับได้มาใช้บริการกันแล้วโอ้โหมาวันนี้มาถ่ายทำกันที่ห้องทะเบียนนะครับเข้ามาก็อยู่ทางด้านขวามือของท่านนั่นเองนะครับเราถ่ายทำกันที่นี่เลยทีเดียวนะครับข้างนอกนะครับมีคนเยอะแยะเลยนะครับทางด้านในนี้ก็จะมีนะครับประชาชนนะครับมาใช้บริการกันที่ขนส่งนะครับกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับและรอบนี้ได้เวลาในการที่จะตอบแทนพระคุณนะครับของประชาชนทุกๆคนนะครับที่มาใช้บริการขนส่งนะครับด้วยการประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยนะครับนะฮะเป็นหมวดอักษรพิเศษเลยทีเดียวนะครับวิถีใหม่แห่งการประมูล New Normal Auction นะครับหมวดอักษรขอไข่ออ่างนะครับขอนะครับซึ่งเขาบอกว่าขอให้ได้ดั่งใจหวังนั่นเองนะครับก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะตั้งใจติดตามนะครับแล้วก็สนใจนะครับในการที่จะมาเข้าร่วมนะครับลุ้นมาร่วมประมูลกันนะครับท่านผู้ชมมาที่นี่ก็จะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นแต่งชุดสวยทีเดียวนะครับนะฮะใส่เสื้อสีส้มแล้วก็มีตัวอักษรขอไข่ออ่างนะครับและที่สำคัญวันนี้กระผมนะครับได้รับเกียรติจากท่านวสันต์ยี่ตันนะครับขนส่งจังหวัดสงขลาได้มาให้รายละเอียดด้วยตัวเองเลยนะครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณวสันต์ครับ
ผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับผมนะครับคุณวสันต์ยี่ตันนะครับขนส่งจังหวัดสงขลานะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนถามเลยนะครับว่า ในส่วนของการประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยเนี่ยนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ครับก็กรมการขนส่งทางบกเองก็ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อ นำเลขสวยที่เป็นความต้องการของประชาชนทั่วไป เพื่อให้ท่านได้มีสิทธิ์ที่จะสามารถเป็นเจ้าของได้ ก็จึงได้นำเลขสวยทั้งหมดจำนวนทั้งหมด301หมายเลขครับ มาให้ท่านที่สนใจได้มาประมูลเพื่อเอาไปใช้นะครับและอย่างหนึ่ง คือเป็นการนำเงินที่ประมูลเลขเนี่ยนะครับไปใช้ในการทำบุญและเพื่อช่วยเหลือโครงการเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับ
ครับผมครับก็เรียกได้ว่าถ้าได้มาประมูลนะครับแล้วก็ได้เลขสวยไปเนี่ยนอกเหนือจากความเป็นมิ่งขวัญสิริมงคลของตัวเองนะครับมีกำลังใจแล้วเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยนะครับเพราะว่า กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยนะครับก็จะได้รับนะครับในส่วนนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นการช่วยเหลือนะฮะเพราะฉะนั้นก็ได้ทั้งสิ่งที่ดีๆเข้าตัวเองนะครับนะฮะเป็นกำลังใจกับตัวเองตลอดเลยทีเดียวแล้วก็ยังได้กุศลอีกด้วยนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าอยากจะสนับสนุนทุกๆคนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ติดป้ายนะครับพิเศษกันเลยทีจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนให้ทราบเลยว่ามีสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับเอาละครับสำหรับในส่วนของการจัดประมูลป้ายในครั้งนี้อยากที่จะให้ คุณวสันต์ยี่ตันนะครับท่านขนส่งจากสงขลาได้เรียนย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นหมวดอักษรอะไรมีความหมายอย่างไรจำนวนกี่หมายเลขแล้วก็หมวดเลขใดบ้างขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับและผู้ที่สนใจ นะครับของจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง ก็ขอเชิญร่วมประมูล ทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรขอไข่ออ่างนะครับซึ่งมีความหมายว่า ขอได้ดังใจหวังนะครับ ซึ่งเลขที่เราจะนำออกมาประมูลครั้งนี้จะมีทั้งหมด301หมายเลข รวมทั้งมีเลขหมวดเก่านะครับที่นำออกมาประมูลซ้ำอีกครั้งนี้ก็คือขอไข่พอพานจำนวนทั้งหมด72หมายเลขนะครับ ซึ่งวิธีการประมูลเนี่ยนะครับเราเองจากที่เรามีช่วงที่มีโควิดนะครับเราจึงได้ดำเนินการเปลี่ยนรูปแบบการประมูลมาเป็นลักษณะ การประมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือทุกท่าน ไม่จำเป็นที่จะต้องมาที่หน้างานท่านสามารถประมูลอยู่ที่บ้านได้เลยโดยการ ลงเข้าในเว็บไซต์ทะเบียนรถ .com นะครับ ซึ่ง ในเว็บไซต์นี้ก็จะสามารถที่จะมีขั้นตอนในการ ลงทะเบียนรวมทั้งการชำระเงินเพื่อเป็นหลักประกันในการประมูลเลขนะครับ ซึ่งจะได้รับความท่านจะได้รับความสะดวกเพราะว่าท่านไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่หน้างาน คือท่านสามารถเปิดออนไลน์ไว้แล้วก็ถึงเวลาหมวดที่ท่านสนใจท่านก็ร่วมเคาะประมูลในทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับในส่วนนี้จะเป็นข้อที่สะดวกแล้วก็คือเป็นการที่ ตามมาตรการนะครับ ช่วงโควิดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระแสวิถีใหม่ของเรียก New Normal Auction นะครับส่วนสำหรับท่านที่สนใจที่ไม่สะดวกในกรณีที่ว่า อาจจะไม่ถนัดเรื่องของการใช้โซเชียลหรืออินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆท่านเองก็สามารถ มา ดำเนินการได้วันที่ 17 นะครับวันเสาร์ที่ 17 ที่ห้างเซ็นทรัล ของสงขลานี่นะที่หาดใหญ่นะครับที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ซึ่งเราเองก็ จะตั้งบูธกันที่นั่นแล้วก็จะมีการประมูลที่นั่นด้วยท่านสามารถมาลงทะเบียนที่หน้างานแล้วก็ ร่วมเคาะประมูลได้ซึ่งเราจะมีเจ้าที่คอยให้ความสะดวกแล้วก็ดูแลในส่วนนี้นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจครับ
ครับเอาละครับก็เรียกได้ว่าในส่วนของการประมูลป้ายครั้งนี้นะฮะน่าสนใจมากๆเลยนะฮะเป็นหมวดอักษรขอไข่ออ่างนะครับปกติเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำขวัญ2ท่อนนะฮะรอบนี้ท่อนเดียวเลยนะครับขอได้ดั่งใจหวังนะครับขอได้ดั่งใจหวังเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากที่ได้ขอไข่ออ่างนี่เป็นมิ่งขวัญสิริมงคลนะทุกอย่างสามารถที่จะขอได้ดั่งใจหวังเลยทีเดียวมีกำลังใจเยอะๆเลยนะฮะก็ มีทั้งหมด 301 หมายเลขด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีหมวดเลขเยอะแยะมากมายทีเดียวให้ท่านได้เลือกนะครับจริงๆแล้วอาจารย์พัฒน์ก็จะขออนุญาตในส่วนของการ แนะนำในส่วนของเว็บไซต์นะฮะตามที่ท่านขนส่งจังหวัดสงขลาได้กรุณาบอกไว้ก็คือไปที่ทะเบียนรถ .com นั่นเองนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ TABIENROD นะครับทะเบียนรถ .com เท่านี้ครับก็สามารถที่จะนะฮะดูในส่วนของรายละเอียดได้เลยนะครับสามารถที่จะสมัครลงทะเบียนนะครับร่วมประมูลได้หมดทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับก็สามารถที่จะดูรายละเอียดตามที่ท่านต้องการได้เลยแต่ว่าถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าโอ้อยากจะได้แบบ นะฮะสอบถามนะฮะคุยกับทางเจ้าหน้าที่ดีกว่าก็จะมีหลากหลายหมายเลขนะครับที่ติดต่อหรือไม่ก็ไปติดต่อที่สำนักงานขนส่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆบ้านของท่านก็ได้หรือแม้แต่ที่นี่นะครับที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาได้เลยนะครับหรือมีหมายเลข1584ใช่ไหมครับท่านขนส่งนะฮะก็สามารถที่จะสอบถามได้เลยนะครับหลายๆท่านที่ไปที่ Central Festival นะครับก็จะมีประกาศตรงนี้ตลอดเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยเอาใจใส่ดูแลอยู่นะครับที่ชั้น5นะครับและถ้าบางคนที่อยากได้บรรยากาศจริงๆนะครับตื่นเต้นนะครับอยากที่จะเคาะจริงๆด้วยนะครับก็สามารถที่จะไปร่วมได้ในวันเสาร์ที่ 17 นะครับเดือนกันยายนพุทธศักราช 2565 นะครับก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันได้เลยทีเดียวนะครับวันเสาร์ที่ 17 กันยายนนะครับจะมีการประมูลนะครับทะเบียนรถเลขสวยขอไข่ออ่างนะครับนี้อยากจะขออนุญาตเรียนถามท่านขนส่งนะครับว่าจากที่มีการประมูลป้ายมาหลายครั้งเนี่ยคิดว่าหมวดเลขใดหรือว่าตัวอักษรใดครับที่รู้สึกผู้ประมูลเขาสนใจเป็นพิเศษนะฮะยกตัวอย่างมาก็ได้ครับแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะก็เรียกได้ว่าจะได้แบบ ร่วมกันลุ้นตรงนี้ครับเรียนเชิญครับ
ก็จากที่ผ่านมานะครับก็คือ เลขที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยก็คือหมวด คือเลข49ครับคือ 9999 นะครับก็คือที่ผ่านมาก็ราคาเฉลี่ยของเลขนี้เนี่ย ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 600,000 นะครับแล้วแต่ช่วงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาราคาประมาณนี้
ครับผม
แล้วก็จะมีเลขพวกหมวดอื่นเช่น48อะไรต่างๆคือเราจะจัดสัดส่วนเอาไว้นะครับ
ครับ
ทีนี้ถามว่า บางท่านก็อาจจะเลขชอบเลขอื่นแต่ก็จะเราก็จะมีจัดส่วนหมวดของ เลขโฟไว้1ชุดก่อนแล้วก็จะมีเลขเรียงเลขอะไรนะครับก็ในส่วนนี้ก็รายละเอียดก็เราสามารถดูได้ในทะเบียนรถ .com
ครับนะฮะเอาละครับก็สามารถที่จะดูได้จากในส่วนของเว็บไซต์นะฮะซึ่งก็จะมีรายละเอียดเหมือนกับโบรชัวร์ที่อาจารย์พิพัฒน์ถืออยู่ในขณะนี้นะครับก็จะมีนะครับเขาเรียกว่าเป็นเลข four ก็มีนะครับเลขเดียวก็มีนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นเลขคู่ก็มีนะครับจับคู่กันมาก็มีนะครับแล้วแต่ ทุกๆท่านเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็ลองดูนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเลข9แหละครับนะฮะเลข9นี่โอ้เป็นเลขยอดนิยมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า9ก็หมายถึงก้าวหน้านั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะฮะอันนี้ตรงนี้จะมีรายละเอียดเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับโบรชัวร์ก็สามารถที่จะรับได้จากขนส่งนะครับทุกๆแห่งเลยทีเดียวนะครับร่วมกันนะครับสำหรับครั้งนี้หรือว่าถ้าไม่อยากมาที่ขนส่งอยากดูที่บ้านก็สามารถที่จะดูจากมือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับไปที่ www.tabianrot.com นั่นเองนะครับเอาละครับก็ท่านขนส่งจังหวัดสงขลาได้เรียนให้ทุกท่านทราบแล้วว่ารอบนี้เป็น New Normal Auction นะครับเป็นการประมูลนะครับแบบพิเศษเลยทีเดียวที่ท่านไม่ต้องมาตรงสถานที่นี้ก็ได้นะฮะสามารถที่จะลงทะเบียนออนไลน์สามารถที่จะประมูลออนไลน์กันได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าท่านต้องการบรรยากาศแบบเดิมๆที่มีการเคาะสนุกสนานลุ้นกันเนี่ยนะครับก็ขอเชิญได้เลยนะครับที่ Central Festival ชั้น 5 หาดใหญ่ฮอลล์นะครับในวันเสาร์ที่ 17 กันยายนนะครับแล้วทุกคนก็จะต้องเตรียมนะฮะเขาเรียกว่าเลขยิ่งสวยเท่าไหร่นะครับยอดก็ยิ่งสูงนะฮะเตรียมเผื่อไว้ก่อนนะฮะจะได้เต็มที่เลยทีเดียวนะครับสำหรับทุกท่านแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วภายในใจของแต่ละคนนี้จะเลขสวยต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับเอาเลขตามที่เราชอบเลยทีเดียวนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ในทะเบียนรถ .com หรือว่าในเอกสารเนี่ยจะมีรายละเอียดที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้เยอะเลยทีเดียวนะครับจากการประมูลออนไลน์นะครับที่ผ่านมา New Normal Auction เนี่ยนะครับได้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ได้รับ เสียงตอบรับที่ดีนะครับคือพี่น้องประชาชนก็สนใจเพราะว่าหนึ่ง มันได้รับความสะดวกครับ
ครับ
ได้รับความสะดวกเพราะว่าบางท่านก็ เปิดดูที่บ้านแล้วก็ไปทำกิจกรรมอื่นได้โดยไม่จำเป็นต้องมานั่งรอเคาะ
ครับ
ที่สถานที่เหมือนเดิมนะครับแต่ในส่วนหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่สะดวกก็สามารถที่มาร่วมหน้างานได้เรามีเจ้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับ
ครับ
และให้คำแนะนำได้นะครับ
ท่านขนส่งครับการประมูลครั้งนี้เห็นว่าจะใช้การประมูลแบบออนไลน์นะครับทางขนส่งมีความคาดหวังในการประมูลป้ายครั้งนี้ไว้อย่างไรบ้างเรียนเชิญครับ
ก็คาดหวังว่า เราจะได้รับ ความร่วมมือจากพี่น้องนะครับเหมือนกับที่ผ่านๆมาเพราะว่า
ครับผม
เราเองก็ประมูลกันปีหนึ่งหลายครั้งเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็จากที่ผ่านมาก็ถือว่า ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับก็ทำเงินเข้ากองทุนได้พอสมควรครับ
ครับผมนะฮะก็เรียกได้ว่านะฮะนอกเหนือจากได้เลขถูกใจเราแล้วป้ายสวยแล้วยังได้ในส่วนของการกุศลอีกด้วยนะครับหลังจากที่ทุกท่านนะครับได้ให้บริการนะครับขอใช้บริการที่ขนส่งจากสงขลารอบนี้ได้เวลาในการที่จะตอบแทนพระคุณของประชาชนทุกคนเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะฮะต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเรามาถ่ายตามกันเป็นพิเศษที่ห้องทะเบียนนะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาที่ถนนเกาะยอกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับการที่จะมาถึงของหมวดอักษรขอไข่ออ่างนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านลงทะเบียนออนไลน์ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ นะฮะในกิจกรรมตรงนี้อย่างดีนะครับแล้วก็เนื่องจากการใช้รถใช้ถนนมีความจำเป็นมากครับท่านขนส่งครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะมีรถหลายๆคันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ควรจะมีทะเบียนรถเลขสวยไว้ประจำด้วยเป็นมิ่งขวัญสิริมงคลนะครับและจะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายนะครับแต่ก่อนอื่นนี้ต้องขออนุญาตเรียนถามเพื่อให้ท่านผู้ชมที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะฮะนะครับเพิ่งสมัครเนี่ยขั้นตอนในการลงทะเบียนแล้วก็ช่องทางการประมูลป้ายใช้ช่องทางใดบ้างนะครับและถ้าเกิดประมูลได้แล้วจะต้องทำยังไงต่อขออนุญาตกลับเรียนเชิญครับ
ในส่วนของการจะลงทะเบียนนี้นะครับ อันดับแรกก่อนคือท่านสามารถลงทะเบียนได้ใน เว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com นะครับซึ่งจะมีขั้นตอนกระบวนการว่าเราต้องดำเนินการอย่างไร
ครับ
แล้วก็มีการชำระเงินมัดจำอย่างไร
ครับ
ครับในส่วนนี้เนี่ยคือกรณีที่เราประมูลไม่ได้ เงินมัดจำก็จะคืนกลับไปให้นะครับ ในนี้ถามว่าถ้าท่านไม่สะดวกกรณีที่ท่านไม่ชำนาญเรื่องของการใช้โซเชียลหรือทางเข้าอินเทอร์เน็ต ท่านเองก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ในวันเสาร์ที่ 17 นะครับที่เซ็นทรัลชั้น 5 นะครับเซ็นทรัล Hatyai ครับเราเองก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดำเนินอำนวยความสะดวกให้แล้วก็แนะนำแล้วก็คอยช่วยเหลือท่านในตอนที่มีการประมูลที่หน้างานจริงนะครับในส่วนนี้ก็ คิดว่าน่าจะได้รับความสะดวกกับทุกท่านนะครับเพราะว่าท่านเองสามารถมาประมูลเลขแล้วก็มาช้อปปิ้งที่ห้างเซ็นทรัลได้ด้วยนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของรายละเอียดนี้เรียกว่า ท่านผู้ชมมีแต่ได้กับได้นะครับตอนนี้ทางขนส่งนี้ได้ตอบแทนนะครับจากที่มีผู้ใช้บริการขนส่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดสงขลาเนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวขออนุญาตนะครับว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com เป็นภาษาอังกฤษนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใน Google หรือว่าใน Search Engine เนี่ยสามารถที่จะใส่ keyword ว่าประมูลทะเบียนรถเลขสวยก็ขึ้นแล้วละครับสามารถที่จะดูรายละเอียดได้เลยนะครับซึ่งก็สามารถที่จะลงทะเบียนก่อนหรือในวันประมูลก็ได้นะครับโดยกรอกข้อมูลเข้าร่วมการประมูลพร้อมพิมพ์ใบลงทะเบียนเพื่อลงลายมือชื่อแล้วก็สามารถที่จะจัดส่งเอกสารการลงทะเบียนให้กับสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลานะครับทาง www.ทะเบียนรถ.com ซึ่งรายละเอียดนี้จะอยู่ในโบรชัวร์แล้วก็อยู่ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าท่านต้องการที่จะนะครับมีคนสอบถามนะครับเดี๋ยวไม่แน่ใจเรื่องโน้นเรื่องนี้นั้นเนี่ยก็สามารถที่ไปที่สำนักงานขนส่งก็ได้นะครับสำนักงานขนส่งสงขลาที่นี่นะครับหรืออาจจะเป็นสาขาย่อยได้ทุกแห่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ที่เซนเฟสนี่จะมีเจ้าหน้าที่ไหมครับช่วงก่อนวันงานมีใช่ไหมฮะ
ก็คืออย่างนี้ครับขอเสริมนิดนึงคือตอนนี้ท่านดำเนินการได้เลยนะครับช่วงนี้ก็คือท่านสามารถเข้าในระบบแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็ อาจจะตั้งราคาที่ท่านตั้งใจไว้ในระบบนะครับเพราะวันที่ 17 เนี่ยวันสุดท้ายเนี่ยวันที่วันเป็นวันปิดที่ว่าใครจะให้ราคาสูงสุดนะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถดำเนินการได้เลยครับไม่ต้องรอครับท่านกรณีที่ทำทางอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าถ้าท่านที่ไม่สะดวก อาจจะ ไม่ชำนาญอาจจะให้อยากจะให้เจ้าที่ช่วยแนะนำก็ไปได้ทั้งสำนักงานขนส่งที่หาดใหญ่ ที่นาทวีและก็ที่สงขลาเองนะครับเราจะมีเจ้าที่ให้คำแนะนำในการที่ลงทะเบียนประมูลแล้วก็วิธีการประมูลอะไรต่างๆนะครับก็ขอเชิญนะครับทุกท่านครับ
ครับก็ขอรายละเอียดนิดนึงนะฮะ ท่านขนส่งจังหวัดสงขลาครับเห็นบอกว่ามีการประมูลแบบเสนอราคาแข่งขันกับผู้ประมูลรายอื่นแล้วก็มีการเสนอราคาสูงสุดล่วงหน้ายังไงครับนี้ในรายละเอียด
นะครับว่าอย่างถ้าท่านบอกว่าตั้งแม็กซิมัมไว้ว่าเลขที่ท่านอยากได้เนี่ย
อ่าฮะ
ท่านตั้งราคาเท่านี้ ถ้าเกิดไม่มีใครสู้ได้ก็ท่านก็ได้นั่นเลขนั้นไปครับ
ได้ไปเลยอ๋อ โอเคตั้งไว้ก่อนเลยท่านได้ท่านเลยนะครับแต่ถ้ามีการแบบเกทับกัน
ถ้ามีคนมาสู้ก็อาจจะตั้งราคาสูงกว่า
ก็ประมูลกันต่อ
ท่านก็ ต้องประมูลต่อ
โอเคนะครับอันนี้นะครับก็อาจจะเสนอราคาเอาไว้ล่วงหน้าไว้ภายในใจแล้วก็แบบเนี่ยฮะกรอกในข้อมูลได้เลยนะครับเป็น max bid ก็ได้นะครับจะได้ท่านไปเลยเต็มๆเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับสิ่งหนึ่งนะครับที่อาจารย์พิพัฒน์ต้องบอกเลยว่าเป็นสิทธิประโยชน์ของผู้ที่ได้นะครับป้ายทะเบียนรถเลขสวยนอกเหนือจากป้ายสวยๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายเลยทีเดียวอันนี้อยากที่จะขออนุญาตเรียนถามท่านวสันต์ยี่ตันนะครับขนส่งจังหวัดสงขลาว่าผู้ที่ประมูลป้ายได้เนี่ยนะครับจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างกราบเรียนเชิญครับ
ก็ในส่วนนี้สิทธิประโยชน์ของผู้ที่ได้ใช้ได้ประมูลป้ายเลขสวยได้นะครับอันดับแรกก่อนครับคือท่านได้ร่วมทำบุญ กับ ท่านได้ร่วมทำบุญนะครับเพราะว่าการที่เงินที่ได้จากเลขสวยเนี่ยเรานำเงินเข้าพวกกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับส่วนที่สองก็คือท่านจะได้สิทธิพิเศษในกรณีที่ ท่านจะนำเลขนี้ไปจดทะเบียนกับรถคันเก่าหรือ รถคันใหม่ก็ได้แล้วยังเป็นสิทธิพิเศษที่ว่า มันเป็นทรัพย์สมบัติของท่านคนเดียวเลขนี้จะมีของท่านคนเดียวในประเทศไทย
ครับ
นะครับท่านสามารถโอนสิทธิ์เนี้ยให้ลูก ให้ญาติพี่น้องหรือคนที่ท่านรักใคร่ชอบพอหรือท่านจะขายเพื่อทำกำไรก็ได้นะครับเพราะเป็นสิทธิ์ของท่านคนเดียวนะครับ
ก็ได้ นะครับ ครับนะฮะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์นะครับถ้า
เรื่องครับก็คือในส่วนของเวลาท่านมาติดต่อเรื่องเกี่ยวกับของขนส่งในการที่เก็บดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องเลขอันเนี้ย
ครับ
ท่านจะได้สิทธิพิเศษคือเป็นระดับ VIP ที่เราสามารถดำเนินการให้ท่านได้ทันทีทันใด
ครับ
เหมือนกับท่านเป็นได้ช่องพิเศษ
ครับผม
นะครับก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีอุปการะคุณกับสำนักงานนะครับ
ใช่ครับนะฮะอันนี้ก็เรียกได้ว่านะฮะก็เป็นอะไรที่ทรงคุณค่ามากๆเลยจะเรียกว่าปูพรมแดงนี่คงน้อยไปต้องปูพรมทอง <laughs> กับทุกๆท่านเลยทีเดียวก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับในการที่จะได้เลขสวยๆนะครับมาประดับนะครับในตระกูลของเราในครอบครัวของเรานะครับสามารถที่จะดำเนินการได้ณบัดนี้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของสิทธิแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับถ้าหากว่ายังรู้สึกไม่ชัดเจนนะฮะฟังแล้วจำไม่ได้เนี่ยในรายละเอียดของ www. ทะเบียนรถมีให้เลยรวมถึงในโบรชัวร์มีให้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้อยากที่จะให้นะครับคุณวสันต์ยี่ตันนะครับท่านขนส่งจังหวัดสงขลาขออนุญาตฝากเชิญชวนประชาชนประมูลป้ายตามวันและเวลาขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ก็ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงหรือผู้ที่สนใจนะครับ มาร่วมงานประมูลเลขสวยหมวดอักษรขอไข่ออ่างขอได้ดั่งใจหวังนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ท่านสามารถดำเนินการได้ทั้งสองช่องทางคือ ทางอินเทอร์เน็ตคือ ลงทะเบียนที่ www.ทะเบียนรถ.com หรือสามารถมาดำเนินการ ร่วมงานประมูลวันที่ 17 วันเสาร์ที่ 17 ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ได้เลยครับชั้น 5 ครับ ในส่วนนี้ก็ขอเชิญชวนทุกพี่น้องทุกประชาชนที่ผู้สนใจทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ครับเอาละครับทุกท่านนะครับที่ตอนนี้เรียกได้ว่านะฮะรถอาจจะอายุเยอะแล้วนะฮะหรือไม่ก็มีการเปลี่ยนรถได้รถใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกนะครับโดยยิ่งในสงขลาหาดใหญ่นะครับเมื่อมีรถแล้วนะครับอย่างน้อยที่สุดนะครับให้ได้ป้ายทะเบียนใหม่ด้วยเป็นป้ายทะเบียนสวยเป็นตรานางเงือกของเราเลยนะฮะหมวดอักษรขอไข่ออ่างนะครับขอได้ดั่งใจหวังโอ้โหแบบเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยปกติจะมี2ท่อนนะครับรอบนี้ท่อนเดียวแล้วก็ขอทุกอย่างได้ตามใจหวังเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับย้ำหลายๆครั้งเลยทีเดียวนะครับในวันเสาร์ที่ 17 เดือนกันยายนพุทธศักราช 2565 นะครับที่ชั้น 5 นะครับหาดใหญ่ฮอลล์นะครับหน้าหาดใหญ่ฮอลล์สำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาทำการประมูลมีเจ้าหน้าที่คอย take care ท่านทุกอย่างเลยทีเดียวแล้วก็ทุกท่านสามารถที่จะดำเนินการได้เลยถ้าสมมติว่าชอบใจตรงนี้นะครับฟังนะครับในส่วนของนะครับ คำแนะนำที่มาจากท่านขนส่งจังหวัดสงขลาแล้วก็สามารถที่จะไปที่ www.ทะเบียนรถ.com ศึกษารายละเอียดได้เลยนะครับหรือไม่ก็สามารถที่จะติดตามในส่วนของโบรชัวร์ตรงนี้ได้นะครับมีรายละเอียดพร้อมหมดทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับให้ไปร่วมกันนะครับในส่วนของการประมูล ครั้งนี้นะครับวันนี้นะครับก็ขอได้รับการขอบพระคุณนะครับจากขนส่งจังหวัดสงขลานะครับเรามาถ่ายทำพิเศษเลยทีเดียวนะครับที่ขนส่งจังหวัดสงขลานะครับเป็นศูนย์ราชการสะดวกนะครับ Government Easy Contact Center นะครับเรามาจัดทำกันที่ห้องทะเบียนเลยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับในส่วนของคุณวสันต์ยี่ตันนะครับท่านขนส่งจังหวัดสงขลาเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับให้การต้อนรับแถมก็ยังมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ให้เกียรติในเรื่องของสถานที่นะครับรอบต่อไปนะครับก็คงจะได้มีโอกาสในการที่จะแวะมาเยี่ยมเยียนกันอีกนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณไปถึงประชาชนทุกคนที่ใช้บริการของขนส่งจังหวัดสงขลาแล้วก็ให้การสนับสนุนที่ดีตลอดมากราบขอบคุณท่านวสันต์ยี่ตันนะครับท่านขนส่งจังหวัดสงขลานะครับท่านให้เกียรติกับเรามากให้ข้อมูลด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะครับเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งมาร่วมประมูลรถเลขสวยกันเลยนะครับเป็นสิริมงคลสำหรับบ้านกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับครอบครัวแล้วก็ไม่ใช่เพราะท่านคนเดียวสามารถที่จะถ่ายทอดไปให้กับนะฮะทายาทรุ่นต่อๆไปอีกด้วยแล้วก็จะนำมาประมูลนะครับต่อนะครับไม่มีการว่ากันเลยทีเดียวท่านเป็นเจ้าของเลขนี้ทุกประการเลยทีเดียวนะครับสวยสดงดงามอยากจะให้หาดใหญ่สงขลานั้นเต็มไปด้วยรถที่ มีเป็นป้ายนางเงือกให้หมดเลยนะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนอกเหนือจากได้เลขสวยแล้วนะครับเป็นที่ภาคภูมิใจแล้วยังได้กุศลอีกด้วยนะครับวันนี้กับผมพิพัฒน์ชูโตนะครับในนามของนะครับ ฝ่ายข่าว 93 นิวรวมถึงขนส่งจังหวัดสงขลาก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและอย่าลืมเจอกันในวันเสาร์ที่ 17 กันยายนศกนี้นะครับเพื่อที่จะมาร่วมประมูลนะครับ ป้ายทะเบียนรถเลขสวยกันหมวดขอไข่ออ่างขอได้ดังใจหวังแล้วก็ขอให้สมหวังทุกท่านครับสวัสดีครับ